จุลศีล หมายถึงเป็นศีลขั้นต้นที่ง่ายต่อการปฏิบัติสำหรับคนทั่วไป และเป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่สามารถเข้าใจและชื่นชมได้ จุลศีลนี้ครอบคลุมการละเว้นจากการกระทำที่เป็นอกุศล10ประการ ที่เป็นพื้นฐานของการรักษาศีล5และศีล8รวมถึงหลักวจีสุจริต ความประพฤติชอบด้วยวาจา จุลศีลที่ยกตัวอย่างมานั้น จะเป็นการอธิบายการละเว้นจากอกุศลกรรมบท10ที่เกี่ยวข้องกับกายและวาจา ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญ การละเว้นจากการฆ่าสัตว์ ความหมาย ไม่จงใจปลิดชีวิตสัตว์ใด ๆ ไม่ว่าจะตัวเล็กหรือใหญ่ รวมถึงการไม่เบียดเบียน ทำร้าย ทรมาน หรือส่งเสริมให้ผู้อื่นฆ่าสัตว์ด้วย เพื่อส่งเสริมความปรารถนาให้ผู้อื่นเป็นสุข และความปรารถนาให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ การละเว้นจากการลักทรัพย์ ความหมาย ไม่ถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ ด้วยเจตนาขโมยหรือการได้มาซึ่งทรัพย์สินโดยมิชอบทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเล็กน้อยหรือมากมาย เพื่อส่งเสริมความซื่อสัตย์สุจริต และไม่เบียดเบียนสิทธิในทรัพย์สินของผู้อื่น การละเว้นจากการประพฤติผิดในกาม ความหมาย การไม่ประพฤติล่วงละเมิดในคู่ครองของผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นบุตร ภรรยา สามี หรือบุคคลที่อยู่ในความดูแลของผู้อื่น รวมถึงการไม่ประพฤติผิดในผู้ที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ หรือผู้ที่อยู่ในเพศบรรพชิต เพื่อรักษาความสัมพันธ์อันดีในครอบครัวและสังคม และป้องกันปัญหาที่เกิดจากตัณหาทางเพศ การละเว้นจากการพูดเท็จ ความหมาย ไม่พูดเรื่องที่ไม่จริง ด้วยเจตนาหลอกลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด หรือได้รับความเสียหาย เพื่อส่งเสริมความสัตย์จริง และสร้างความน่าเชื่อถือ การละเว้นจากการพูดส่อเสียด ความหมาย ไม่พูดจาที่ยุยงให้คนอื่นแตกแยกกัน ไม่สร้างความบาดหมางระหว่างบุคคลหรือกลุ่มคน ไม่ว่าจะเป็นการนำเรื่องของคนหนึ่งไปพูดให้อีกคนหนึ่งฟัง เพื่อสร้างความไม่พอใจ เพื่อส่งเสริมความสามัคคี และป้องกันความขัดแย้งในสังคม การละเว้นจากการพูดคำหยาบ ความหมาย ไม่พูดจาที่กระด้าง รุนแรง หยาบคาย หรือก้าวร้าว ทำให้ผู้ฟังรู้สึกเจ็บปวด เสียใจ หรือขุ่นเคือง เพื่อส่งเสริมความอ่อนโยน และความสุภาพในวาจา การละเว้นจากการพูดเพ้อเจ้อ ความหมาย ไม่พูดจาที่เหลวไหล ไร้สาระ ไม่เป็นประโยชน์ ไม่ก่อให้เกิดปัญญา หรือการพูดมากเกินไปจนเสียเวลาและสร้างความรำคาญ เพื่อส่งเสริมการพูดที่มีสาระ ประโยชน์ และความเงียบสงบ